สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูศาลาโบสถ์ที่ถูกไฟไหม้ของวัดป่าภูยานางครับคือตัวศาลาโบสถ์คือตัวศาลาโบสถ์ที่ถูกวางเพลิงความเสียหายหลายล้านบาทเป็นที่น่าสลดใจครับตอนนี้กำลังทำการซ่อมแซมบริเวณที่ไฟไหม้ครับนี่คือตัวศาลาโบสถ์นะครับเนาะอืมสร้างเพื่อกำลังซ่อมแซมศาลาโบสถ์เนาะตัวนี้ก่อไม้เป็นบ่นี่ตัวทั้งหลังอ๋อตัวตัวหลังนี่ก็ก่อไม้เป็นบ่ตัวเก่าใช้อิฐมวลอิฐมวลเบาโอ้ยตอนซ่อนเป็นหน่อยความเสียหายหลายล้านเนาะเสียหายหลายล้านย้อนความหูเท่าบ่ถึงการของคนครับตอนนี้ก็ต้องลงมือซ่อมแซมใหม่ครับเป็นน่าเสียดายน่าเสียดายความเสียหายที่เกิดขึ้นไปเบิ่งข้างในกันครับไปดูข้างในโบสถ์ข้างในศาลาโบสถ์ตรงพุทธรูปเนาะพุทธรูปนี่จะเป็นอาสนะสงฆ์ครับอาสนะสงฆ์อาสน์สงฆ์ครับ
เออเขาผ้ากลางเลยเด้อเรียกกันยาวเลย
นี่คือ
มันเป็นงูแล้ว
พระพุทธรูปนะพุทธรูปชื่อเพิ่นก็มีครับแต่ว่าลืมแล้ว ที่น่าเสียดายความเสียหายที่เกิดขึ้นครับต้องปรับปรุงเบิดหลังนะครับ ปรับปรุงทั้งหลัง นี่ช่างก็จะทำตรงข้างหลังก่อน ข้างหลังตรงนี้เป็นหม่องเก็บของนี่คือหม่องเกิดไฟไหม้ตรงนี้เนาะ คือจุดที่เกิดอัคคีภัย ไหม้ศาลาโบสถ์ ไหม้สิ่งของ มูลค่าหลายล้านเนาะสิเป็นโต๊ะหมู่บูชา อาสนะสงฆ์ แล้วก็ตู้เครื่องเสียงนะครับ โอ้ พรม พรมปูพื้น ผืนละหลายหมื่นนะครับ ประมาณการก็เกือบล้านกว่าๆเฉพาะสิ่งของที่ถูกไหม้เนาะ แล้วก็จะได้ซ่อมแซมทั้งหลังเลยครับ เป็นที่น่าเศร้าสลดใจกับการสูญเสียครั้งนี้ครับ ศาลาโบสถ์ตัวนี้นะครับสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สร้างภายในปีเดียวเสร็จนะครับ เสร็จภายในหนึ่งปี มีกฐินพระราชทานมาปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ ปีที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะมีกฐินพระราชทานมาอีกนะครับ แต่ก็หลังจากที่สิเตรียมกฐินพระราชทานนะครับก็ต้องมาสะดุด สะดุดเพราะศาลาโบสถ์ถูกไฟไหม้ครับ สะดุดเพราะศาลาโบสถ์ถูกไฟไหม้ การก่อเหตุเกิดจากคนคลั่งยาบ้า โทษของยาบ้าครับ โทษของยาบ้า ที่น่าเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้นะครับ มูลค่าก็บ่น้อยนะครับพี่น้องหลายล้าน โบสถ์หลังนี้ก็ประมาณ สามล้านนะครับ สามล้านสี่ล้านกว่าๆนี่คือสิ่งของที่เอาออกมาได้ ที่เหลือไฟไหม้นะครับ พัดลมพัดลม ตัวละหลายร้อยละหลายพัน ต้องสูญเสียไปกับอัคคีภัยที่เกิดขึ้นเนาะ ครับนี่คือ เอ่อชุดรับแขก ชุดครับผม ชุดรับแขก ที่ถูกไฟไหม้ครับ อาจารย์ได้เอิ้นผมบ่ครับ ได้เอิ้นผมอยู่บ่ เอิ้นสร้างบ่ บ่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปแป๊บนึงครับ สองนาที ครับความสูญเสียสูญเสีย ดูสภาพข้างในนะครับโอ้ยไปบนหลังแล้วนะ สภาพสวยงาม ตอนนี้ก็ไปทั้งหลังเลย ครับก็จะได้สะอาดสักนี้เนาะ ญาติโยมมาซอยกันล่างกันคัด นะครับแต่ก็ยังไม่เสร็จสักที นะครับ ต้องใช้เวลาอีกพอสมควร ถึงจะ เสร็จนะครับ ฟืนไฟมันปิดไปเบิดนะครับใหม่ไปละ ดูสภาพข้างบน ครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับเเดี๋ยวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะ มาถ่ายให้ดูใหม่ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ